เที่ยววัดใหญ่หรือวัดสว่างหนองนาคำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประตูบุญ บริจาคทาน จุดไคลแม็กซ์ หลวงปู่ใหญ่หรือพระพุทธวิชัยญาณ
วัดสว่างหัวนาคำนะครับ อยู่ตำบล หัวนาคำอำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผม เป็นวัดเก่าแก่ของหมู่บ้านนะครับ ของชาวบ้าน ชื่อเดิมคือวัดบ้าน วัดใหญ่นะครับ ชื่อเดิมคือวัดใหญ่ หลวงปู่ใหญ่เป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2550 ทางวัดและชาวบ้าน ร่วมกันสร้าง พระรูปนะครับ พระพุทธรูปจำลองนะครับของ หลวงปู่ใหญ่นะครับ แล้วชาวบ้านเรียก หลวงพ่อศิลานะครับ องค์จำลองนะครับ ชาวบ้านได้เรียกว่าหลวงพ่อศิลานะครับ อาจจะทำมาจากหินศิลาก็ได้นะครับ ครับเราไปดูกันครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับ ทางช่องเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับ ไปดูกันเลย ลุย ไฟเขียวนะครับ ห้ามแดงนะครับ การเดินทาง ไปวัดสว่างหนองนาคำ เราใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ หรือถนน สายขอนแก่นยางตลาดนะครับ ครับ ไปกันครับ ไปดูกันยาวๆเลย ตอนนี้เข้าเขตสารคามแล้วนะครับ เส้นทางที่เราจะไปนี้ก็คือมันต้องผ่าน อำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดสารคามนะครับ เรา ต้องใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ ที่จะต้องไปอำเภอยางตลาดนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เล่าประวัติเรื่องวัด สว่างหัวนาคำก่อนนะครับ เริ่มก่อสร้าง วัดขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2272 นะครับ โอ้ก็หลายร้อยปีมาเหมือนกันนะครับ แล้วชาวบ้านก็มาบูรณะ กันอีกทีหนึ่งก็ หลังๆมาอีกนะครับ ปี 2500 นะครับ ตอนนี้ก็ เห็นแต่อยู่ใน Google Map ครับ ทางช่องเราก็ไม่เคยไปสักทีนะครับ ไปครับเราไปดูกันด้วยกันเลยครับผม ไปดูกันเลย ดูกันยาวๆไปเลยครับ ถ้าออกจากตัวเมืองขอนแก่นมาก็ต้องใช้ถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ ขอนแก่นยางตลาดนะครับ ถนนดีครับ ตลอดสายจนถึง นั่นเลยครับผม ถนนดีมากเลยนะครับผม ได้ยินว่าสวยมากก็เลยอยากไปดูกันนะครับ หลวงปู่ศิลานี่ก็คือเป็น พระพุทธรูป สร้างมา แทนหลวงปู่ใหญ่นะครับ หลวงปู่ใหญ่ ดั้งเดิมคือว่าสร้างขึ้นมา เป็นพระพุทธรูปจำลองนะครับ ของหลวงปู่ใหญ่ครับผม เราไปดูด้วยกันเลยครับ
เขาข่อยเนี่ยเคยคิดว่าเนี่ย
จะว่าผ่านรถ หาเจบาไว้ นั่นละ ครับขออนุญาตเข้าด่านก่อนนะครับ
จ้า
ตอนนี้ก็แยก เชียงยืนนะครับถึงแยกเชียงยืนแล้วนะครับผม ยางตลาดก็ไม่ไกลแล้วครับ วันนี้เรามีผู้โดยสารมาด้วยนะครับวันนี้ เจ๊ใหญ่ครับ
อย่าว่าอย่าว่า
<laughs>
เอาบอกไปเลยนะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมจะไปลงว่ายังไงมันก็เรื่องของผมครับ
ห้ามว่าเด็ดขาด
แล้วค่อยไปติดตามดูเอานะครับใน YouTube
ห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาด แกไปโลดกับเมียเจ้า
อันนี้ครับประจำอยู่แล้วผู้ช่วยเขาไปครับประจำอยู่แล้ว ผู้ช่วยคอย มันต้องถึงบ้านดงบังก่อนแน่นอนมา แม่นบ่เชื่อคุณหญิง บ้านดงบังกับจังแม่นบ้านหนองนาคำมา
นี่แหละกันนี่ละคิดว่า
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ดูกันยาวๆไปเลย ลุย ครับใกล้ถึงแล้วครับ
ลาบก้อย
อ้าวเข้าเขตกาฬสินธุ์แล้วครับ ลุย เมืองท่องเที่ยว สะพานเทพสุดาแล้วก็ไปมาแล้วเนาะสะพานเทพสุดา อันอยู่ทั้งซ้ายเห็นบ่
ครับ
บ่เคยมา ทั้งซ้ายมือนี่แหละเห็นบ่
ครับ
ของหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับ
ถ้าเราพูดจาเพราะๆก็สั่นดีแล้ว
ไม่ได้
บอกม่วนๆดีแล้วเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องอยากบอกม่วนๆยิ้ม ว่า ลูกแขกไปไทยมากก็ยิ้มไปก่อน เขาสิให้ว่าจังไดก็ต้องยิ้มว่ามันต้องเอาสากตีหัวเขาว่าแม่นเด้
ครับ
บ้านนี้บ่ครับ
ครับผมขนาดนะครับไม่มาไม่ใจนะ
เนี่ยเห็นหลังคาแล้วใช่ไหมแดงๆเนี่ย ดูเหมือนกับว่า
เดี๋ยวมาสว่างตรงมาอีก
แต่ความไม่ได้
วัดสว่างนางนาคามตรงไปแล้วครับเห็นป้ายแล้วครับเห็นป้ายแล้วครับ
ไปตั้งนานได้
ตื่นเต้นจังเลยครับตื่นเต้นจังเลยครับ
ไปตั้งนาน บอกมีละเนี่ย
ไหนตรงไหนครับ
นี่แหละเห็นป้ายแดงๆนี่เด้ครับ
นี่ดี ครับผม เอาละครับเจอทางเข้าแล้วครับผม
มาตั้งนานละเขาเนี่ยเขาก็ได้
เขาเนี่ย อ๋อเลี้ยวเนี่ย
โอ้
วัดสว่างครับจะเห็นป้ายใหญ่ๆนะครับมาอยู่ซ้ายมือของหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย บ้านหนองนาคำนะครับ ไปเราไปดูกันครับข้างในเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกัน วันนี้จะพามาทำบุญครับพาผู้ช่วยมาทำบุญ ตื่นสายครับทำบุญไม่ทันสักทีครับอยู่บ้าน <laughs> ก็จะผ่านที่ อะไรเนี่ยโอ้อยู่ซ้ายมือนี่เองครับผมอยู่ตรงข้ามกับ ตลาดเย็นหรือเปล่าเนี่ยของหมู่บ้านนะครับ สว่างหัวนาคำนะครับ
เขาจอดข้างในครับ
ไม่มาไหน
โดนแดง เขาเลยกิน
เอาทั้งเขา บอก
ไม่ได้เขาคุณ
ไปใช้ประตูโน้นครับ
คนหลาย
ปกติเคยมาแต่ไผว่าตอนนี้นะ
คนว่าเขาหลงก้อนนะเขาบริมา
บ่ บ่ได้มาวัดนี้ แล้วก็มาเยเอ็มเลยว่ะ
อันนั้นก็ไม่ค่อยหลงก้อนหรอกถึงค่อยใจ ข่อยมันก็มาจากกาฬสินธุ์พอดีแม่ข่อยที่แดง ว่างามงามเขาสั่นข่อยไปเขางามงามว่า
เดย่าได้ยินว่างามล่ะนี่สินำไปเบิ่ง
เขาว่าเนาะมันต้นไม้ต้นหยัง
เขาว่าเนี่ย
เขาว่า ค่อยใจว่าไป
ขึ้นว่าไปไป
เออ
ของเราของลูก เออทั่วมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ สว่างหนองนาคำนะครับ ก็ประวัติก็ตามที่เล่ามาตอนเราขับรถมากันนะครับ ตามนั้นนะครับ ครับสวยครับ สวยมาก พาผู้ช่วยมาทำบุญครับวันนี้ ไปดูกันครับผม ใช่ผู้ช่วยเราหรือเปล่าครับข้อละครังเราไปดูกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราปล่อยให้ผู้ช่วยเขาเข้าไปก่อน วันนี้ผู้ช่วยเขามีเพื่อนมานะครับ วันนี้ เพื่อนเขาชวนมาทำบุญนะครับ เดี๋ยวนะครับผู้ช่วยเราอยู่ตรงนี้ครับ ครับผู้ช่วยเราอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับผู้ช่วยเรามีเพื่อนมาด้วยนะครับ วันนี้ เพื่อนมาด้วย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะ พาไป เข้าไปทำบุญนะครับหลวงพ่อ ยักษ์ด้วยครับมียักษ์ด้วย
มาบ่ได้ทาแป้งเราหันทาเพิ่นเอาแป้ง
ผู้ช่วยเขาพักเหนื่อยกันนะครับ แต่เราไปดูข้างในกัน ครับเรามาถึงประตูบุญแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟไปแล้วนะครับ
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ฮอดแล้ว หัวนาคำ ครับเดี๋ยวจะพาเข้าแวะชมอุโบสถ สิมอีสานไม้ พันชาติครับผม ก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 2443 แล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 2461 ครับ อุโบสถนะครับ หลวงปู่ใหญ่ โอ้ย หลวงพ่อพระพุทธไสยญาตินะครับ ไปดูข้างในกันครับ พระพุทธวิชัยยานก็คือหลวงปู่ใหญ่ แล้วก็มีองค์จำลองคือหลวงปู่ศิลาครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับ วันนี้ก็มีคนมา สักการะกันเยอะนะครับ ขออภัยครับพูดดังไม่ได้ในวัดครับ
Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary?
หลังจากนี้เราก็ไปดู พระพุทธรูปจำลองของหลวงปู่ใหญ่นะครับ ที่ชื่อว่าหลวงปู่ศิลานะครับ ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary?
ตีเลยครับตีเลย ตีเลยครับตีเลย ไปกันต่อเลยครับ พระพุทธไสยาสน์ ก็คือหลวงปู่ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู พระพุทธรูปที่สร้างมาแทนท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้เราถ่ายทำไปเราไม่รู้ว่าเป็น หลวงพ่อศิลาคือพระพุทธรูปจำลองมาจากหลวงปู่ใหญ่ของเรานะครับ เข้าไปดูอีกรอบนะครับ ผมต้องอภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เข้ามารอบหนึ่งแล้วมาทำบุญ ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับ วิหารหอพระนี่ครับ เป็นพระพุทธรูปจำลอง ของหลวงปู่ใหญ่แล้วนะครับ สาธุ เมื่อกี้เข้ามาแล้วรอบนึงนะครับ เมื่อกี้พลาดไปครับ ศิลา หลวงปู่ศิลาครับผม ผู้ช่วยของเราครับ
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all fantasy? Were you only imaginary?
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่องโอ๋พาเที่ยวครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ หวัดดีครับ